การระลึกชาติเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อันนี้นี่เป็นเครื่องยืนยันในบุคคลผู้ยืนยันถึงการระลึกชาติได้นี่มีมากมายไกลกอง แล้วในศาสนาของเรา ก็มี มากมายอีกเหมือนกัน ไอ้การระลึกชาติมันไม่ใช่ของยากนะ มันไม่ใช่ของยาก แต่มันมีเฉพาะบุคคล เหมือนกับว่า เรานั่งอยู่ในขณะนี้ นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ เราระลึกไปสินึกไปว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไรบ้างเนี่ยเราระลึกได้เลยเห็นไหม เราระลึกได้แล้วว่าเมื่อวานนี้เราทำอะไรบ้าง เราระลึกได้แล้วว่าเมื่อวานนี้เราไปไหนบ้าง เอาต่อไปเราระลึกไปอีกเมื่อวานก่อนนู้นเราไปไหนบ้าง เราทำอะไรบ้าง เอาเราระลึกต่อไปอีกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเราไปไหนบ้างเราไปทำอะไรบ้าง เอาเราระลึกต่อไปอีกเมื่อเดือนก่อนเราไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง เอาเราระลึกต่อไปอีกว่าเมื่อปีก่อนเราไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้าง เนี่ยมันระลึกย้อนหลังไปได้อย่างนี้ ไอการระลึกชาติก็เป็นอย่างนั้นแหละ ระลึกย้อนกลับไปย้อนกลับไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหลือวิสัย สำหรับผู้ที่เขาระลึกได้ เพราะฉะนั้นในศาสนาของเราเนี่ย ข้อปฏิบัติเนี่ยการภาวนาเนี่ย การภาวนาเนี่ย ถ้าหากมีจริตนิสัยนะ มันจะมีอยู่อีก5ขั้นตอน ที่เราอาจจะสัมผัส หรืออาจจะเป็นอาจจะได้ ห้าอย่างนี้ท่านเรียกว่าอะไรท่านเรียกว่าอภิญญา อภิญญาคือความพิเศษเฉพาะบุคคลซึ่งไม่มีอยู่ในคนทั่วไป แต่มีเป็นพิเศษพิเศษเฉพาะบุคคลบุคคลไป ผู้ปฏิบัติเนี่ย อาจจะได้วิธีใดวิธีหนึ่งหรือจะอาจได้หลายวิธีหรืออาจจะได้5วิธีอาจจะได้2วิธี3วิธีก็ได้ อภิญญาข้อที่1แสดงอิทธิฤทธิ์ได้ แสดงอิทธิฤทธิ์คือเหาะเหินเดินฟ้าได้ หรือแปลงร่างทำอะไรต่ออะไรได้แปลกๆต่างๆเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์ได้2ทัพ ทิพจักษุ มีตาทิพย์ ปรารถนาต้องการเห็นอะไรที่ไหนก็เห็นได้ ปรารถนาอยากจะเห็นเทวดาก็เห็นได้ อยากจะเห็นสัตว์นรกก็เห็นได้ ทิพโสตข้อที่3มีหูทิพย์ ต้องการได้ยินได้ฟังอะไร ก็ได้ยินได้ฟัง ต้องการได้ฟังว่าเทวดามันพูดอะไรกัน ก็ได้ยิน นั่นข้อที่สี่ ระลึกชาติได้ คือกำหนดชาติหนหลังของตัวเองตั้งแต่หนึ่งชาติสองชาติสามชาติไปได้เหมือนกับเรากำหนดวันเนี่ยวันนี้วันเมื่อวันเมื่อวันก่อนเราระลึกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆไปว่าเราทำอะไรอะไรไปเรื่อย ระลึกไปได้แบบนี้ ห้ากำหนดวาระจิตของผู้อื่นได้ คือกำหนดวาระจิตของผู้อื่นไปได้เพื่อพอกำหนดไปที่จิตของผู้บุคคลผู้นั้นผู้นั้นน่ะเขาคิดเขาระลึกอย่างไรเนี่ย จิตของเราจะรับทราบทันทีเลย เหมือนกับเครื่องรับวิทยุแบบเครื่องส่งมันมาปุ๊บมันก็เข้าเครื่องรับวิทยุของเราป๊อกป๊อกป๊อกมา นั่น เนี่ยห้าอย่างเรียกว่าอภิญญา แต่ในอภิญญาทั้งห้านี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่อง เพราะผู้ที่ปรารถนา ห้าอย่างนี้ทำให้ติดหลงมัวเมาลุ่มหลงได้ แล้วลุ่มหลงในห้าอย่างนี้มันเสื่อมได้ แต่พระพุทธเจ้าให้ปรารถนาอันที่หกข้อที่หก ข้อที่หกอะไรล่ะ ข้อที่หกเกิดญาณทัศนะอย่างรู้ว่ากิจที่ทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือปฏิบัติเข้าไปจนเรารู้ชัดเจนเลยว่าทำอะไรยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถึงที่สุดเท่านี้เอง คือที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ หมดแล้วหมดภาระหมดวาระที่เราจะทำให้ยิ่งไปกว่านี้อีกไม่มีแล้ว เนี่ยมันสูงสุดยอดแล้ว เนี่ยพระพุทธเจ้ามุ่งหน้าให้มุ่งหน้าข้อนี้ข้อที่หก ห้าข้อนี้ท่านไม่ให้ไปยินดี แต่ถ้าใครมีนิสัย ในทางห้าข้อนี้มันก็ผ่านไปได้มันคือมันก็รู้มันก็เป็น แต่ท่านไม่ให้ติดไม่ให้ยินดีท่านให้มุ่งหน้าต้องการข้อที่หก คือเกิดญาณทัศนะอย่างรู้ว่ากิจที่จะทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เนี่ยข้อนี้สำคัญ เพราะนั้นการระลึกชาติได้เนี่ย ก็มีเป็นของธรรมดา พวกพระเราเนี่ย ก็มีหลายองค์ ที่ระลึกได้ องค์หนึ่งก็คือ ท่านเจ้าคุณเทพ ท่านเจ้าคุณเทพอะไรชื่อของท่านคือมหาโชติ เป็นเจ้าอาวาสวัดวชิราลงกรณ์ ที่ปากช่อง ท่านเป็นชาวสุรินทร์ ท่านเป็นชาวสุรินทร์เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่เสา เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสาหลวงปู่ดุล คือคนสุรินทร์ก็คือคนเขมรคนสวยพวกสวยพวกเขมร เนี่ยท่านเจ้าคุณโชติเนี่ยท่านเกิดที่สุรินทร์ ท่านเกิดในคนชาวบ้านชาวสวย ชาวสวยที่นี่เขาเลี้ยงช้างเนี่ย แต่ท่านเกิดขึ้นมาเนี่ยท่านระลึกได้ ถึงชาติก่อน ชาติก่อนท่านระลึกได้ว่าท่านชื่อนายเหลียง เกิดขึ้นมาชื่อนายเหลียง จนนายเหลียงเนี่ยโตเป็นหนุ่มขึ้นมา ทำอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาก็ เรื่อยมาเนี่ย ตอนนี้ครั้งหนึ่งนายเหลียงเนี่ยป่วย นายเหลียงเนี่ยป่วยหนัก แต่นายเหลียงพวกนี้รักน้องสาว มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งนายเหลียงนี่รักมากห่วงมากเลยห่วงแต่น้องสาว รักน้องสาว ตอนนี้น้องสาวก็แต่งงานแล้ว นายเหลียงเนี่ยก็ห่วงน้องสาวได้ยินข่าวว่าน้องสาวป่วยอยู่ ก็ห่วงน้องสาว นายเหลียงก็ป่วยหนัก ตอนไอ้ป่วยหนักเนี่ยใจก็ยังห่วงน้องสาวอยู่ พอวันหนึ่งเนี่ย ความป่วยหนักเนี่ยป่วยหนักมันวูบไปเลย วูบไปก็ รู้สึกมารู้สึกอีกทีหนึ่ง ตัวเองเนี่ยเบา เบามากเลย เบามากเลยก็เห็นคนเนี่ย เดินหลั่งเข้ามาที่บ้านตัวเองมากมายไก่กอง ก็มีแต่คนคุ้นหน้ามีแต่ญาติพี่น้อง หลั่งไหลมาที่บ้าน เมื่อเห็นเขามากันที่บ้านก็ตัวเองก็ไปทักเขา ไปสะกิดเขาไปทักเขาเขาก็เฉยๆไม่สนใจ แกก็เดินทักคนนั้นทักคนนี้ไปเรื่อยๆเขาก็ไม่สนใจ ไปสะกิดเขาเขาก็ไม่สนใจ จนนายเหลียงเนี่ยรำคาญ ทักใครเอ๊ะทำไมมันไม่ยอมพูดคุยด้วย ไม่สนใจด้วย อ้าวมันก็เดินไปเข้าบ้านนายเหลียงเนี่ยรู้สึกตัวอยู่นอกบ้านนี่ อ้าวเขาเดินเข้าไปในบ้านอะไรต่ออะไรทักทายเขาก็ไม่ฟังบางคนแถมร้องห่มร้องไห้ นายเหลียงก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน อ้าวเดินเข้าไปในบ้านอ้าวไม่เห็นตัวของตัวเองนอนอยู่ว่ะ เห็นตัวของตัวเองนอนอยู่เป็นซากนอนอยู่ ตัวเองก็เลยรำคาญ เพราะเห็นคนมันยุ่งวุ่นวายอะไรต่ออะไร รำคาญใจก็นึกถึงน้องสาว ใจก็นึกถึงน้องสาวพอนึกถึงน้องสาวปุ๊บเนี่ยไปอยู่ที่น้องสาวเลยเนี่ย ไปอยู่ที่น้องสาวพอดีน้องสาวเนี่ยน้องสาวกำลังน้องสาวกำลังจะคลอดลูก ไม่ใช่ป่วยน้องสาวกำลังจะคลอด พอไปรู้สึกไปถึงน้องสาวเนี่ยก็โผล่หน้าไปดูน้องสาวโผล่หน้าไปมองน้องสาวเนี่ย น้องสาวก็ตกใจน้องสาวบอกโอ๊ยพี่ไปที่ชอบที่ชอบเถิดแล้วน้องจะทำบุญอุทิศไปให้ ตัวเองได้ยินน้องพูดอย่างนั้นก็ตกใจตกใจก็ถอยหลังกูดออกมา ถอยหลังกวดมาก็ เอ๊ะน้องตัวเองทำไมพูดอย่างนี้ก็โผล่หน้าไปดูน้องอีกอ่ะ โผล่หน้าไปครั้งที่สองน้องก็พูดอย่างเก่าอีกโอ้ยพี่ไปที่ชอบที่ชอบเธออย่ามาหลอกหลอนกันเลยแล้วจะอุทิศทำบุญอุทิศไปให้ ตัวเองก็ตกใจก็ผงะถอยมาอีก พอครั้งที่สามโผล่หน้าไปอีกทีวุบเลยเหมือนคนหน้ามืด เหมือนคนหน้ามืดไปวุบไปแบบไม่รู้ตัวเลยมารู้ตัวอีกทีหนึ่งแข้งขามันยืดมันหดอะไรไม่ค่อยออกแล้วอึกอักอึกอัก พูดอะไรจะร้องอะไรก็ไม่ออกแอะไปเป็นเด็กน้อยไปแล้ว นั่นแหละ ท่านเจ้าคุณโชติเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งท่านเป็นเด็กขึ้นมา ท่านเป็นเด็ก ได้เดียงสาเนี่ย ท่านเรียกแม่เนี่ย ท่านไม่เรียกแม่หรอก ท่านว่าเป็นน้องสาวท่าน ท่านเรียกแต่อีนี่อีน้องอีน้องอยู่เลย แล้วก็ไปไหนเนี่ยบอกอีน้องเนี่ยกูเคยมากับมึงเนี่ยมาทำนาตรงนี้มาทำไอ้นั่นไอ้นั่นของกูไว้อยู่ตรงนั้นของอะไรของอะไรที่ในเหลียงไว้เนี่ยแกบอกรู้หมดบอกถูกหมด มีดพามีดอะไรไว้อยู่ตรงไหนทำอะไรตรงไหนตรงไหน จะพาไปบอกถูกหมด คนเก่าเขาก็ถือว่าเด็กเนี่ยมันระลึกชาติได้มันเป็นเสนียด เขาก็จะทำให้มันลืมไอ้ระลึกชาติได้เนี่ยเขาก็จับใส่ในถังแดงแล้วก็กิ้ง ถัง กิ้งถังไปมันก็เวียนอาเจียนโอกอากร้องห่มร้องไห้อาเจียนจนจะเป็นจะตาย ครับจนมันจนจะ เวียนหัวจนจะตายแล้วเขาจึงเอาออกมาแกก็มองไปก็รู้อ่ะ พูดอะไรมันก็พูดถึงชาติก่อนได้เขาก็ใส่ถังอีกอ่ะ ถูกใส่ถังจนกลัว ก็เรียนไม่กล้าพูดเรื่องชาติก่อน ไม่กล้าพูดเรื่องชาติก่อน ตอนนี้ต่อมาก็เลยมาบวชเณร สมัยท่านเป็นนายเหลียงเนี่ย ท่านเคยบวชพระถึง7 พรรษา เป็นคนเขมรเนี่ยนะ บวชพระถึง7 พรรษา ตอนนี้ขณะที่ท่านบวชพระเนี่ยท่านไปอยู่ที่โคราช ท่านไปอยู่ที่โคราชก็ไปอยู่กับพระอีสานเนี่ยพระลาวเนี่ยพระอีสานเนี่ยไปเรียนหนังสือ พอไปอยู่เนี่ยก็ได้คุยเนี่ยได้คุยภาษาอีสาน หมู่พระแล้วคุยภาษาอีสาน ท่านก็เลยไปอยู่ในหมู่พระอีสานก็เลยพูดลาวเป็น พูดภาษาอีสานเป็น พอท่านมาเกิดมาเป็นมหาโชติเนี่ย ท่านมาบวชเณร บวชเณรท่านก็ลงไปเรียนหนังสือ เรียนหนังสือก็คือท่านตอนมาเนี่ยท่านพูดแต่พูดเขมรเนี่ยพูดลาวไม่เป็นเนี่ย พอท่านไปอยู่ในหมู่พระอีสานนี่พระอีสานพระลาวเนี่ยพูดภาษาลาวพูดภาษาอีสาน เขาพูดค่อยๆเจ้าเจ้าอะไรตัวเองฟังไปมันคุ้นไปคุ้นไป พอลองพูดบ้างตัวเองก็พูดได้ พูดภาษาอีสานได้ ก็เพราะตัวเองเคยบวชมาตั้งชาติก่อนตั้ง7 ปี มันก็ระลึกได้เนี่ยพูดได้ จนกระทั่ง ในหลวงเนี่ย ขอให้ท่านเจ้าคุณโชติเนี่ย เขียน แต่งหนังสือที่ตัวเองระลึกชาติขึ้นมาได้ ถวายในหลวง ในหลวงเป็นผู้ที่ศรัทธาเจ้าคุณมหาโชตินี่มาก จนกระทั่งสร้างวัดวชิราลงกรณวรารามเนี่ย คือสร้างวัดประจำฟ้าชายเนี่ย ก็ได้นิมนต์ให้เจ้าคุณโชติเนี่ยไปอยู่เป็นเจ้าวาด แต่ทุกวันนี้ท่านเสียแล้ว เนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ยืนยันถึงเรื่องการระลึกชาติได้ท่านเจ้าคุณมหาโชติเนี่ยอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นการระลึกชาติได้ไม่ใช่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ในศาสนาของเรามียืนยันไว้